มาแล้วสำหรับ bloxfruits 24 ชั่วโมงสำหรับวันนี้เราจะทำภารกิจล้มแชงคูสเพื่อที่จะแย่งชิงดาบสุดโหดมาครอบครอง กับผู้ช่วยสุดพิเศษ เหตุการณ์นั้นจะเป็นยังไงเชิญรับชมได้ใน bloxfruits 24 ชั่วโมง EP 2 เปิดมาก็มาสุ่มผลก่อนเลย แน่นอนผลที่ผมอยากได้ก็คือผลแสงครับ แต่จู่ๆก็มีคนเปิดประเด็นใส่ผม ผมเลยสวนกลับไปทันที ด้วยวิชาสามดาบที่ผมร่ำเรียนมาอย่างเซียนป่อง จนจัดการเขาได้ในที่สุด บทเรียนนี้สอนให้รู้ว่าถ้าอยากมีชีวิตก้าวหน้าก็อย่ามาซ่ากับติ่มซำนะครับ แล้วผมก็เลยมาสุ่มผลทันที แต่ผลที่ได้กลับเป็นผลฟาลคอนหรือผลนกอีกแล้ว แม่เซ็งจริงๆ ผมอยากได้ผลแสง ผมก็เลยทิ้งให้คนที่เพิ่งสู้กับผมเสร็จ เผื่อเขาต้องการที่จะใช้มันนะ จากคลิปที่แล้วเราฟาร์มจนถึงเวล120 มันก็ถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนเกาะฟาร์มสักที แล้วเกาะที่เราต้องฟาร์มก็คือเกาะมารินฟอร์ดนั่นเองครับ จอดเรือแล้วก็ไป set spawn point กันก่อนเลย พอ spawn point เสร็จก็แวะเก็บกล่องสักหน่อย เสร็จเรียบร้อยก็ไปรับ quest แล้วก็มาเริ่มฟาร์มกันเลยครับ ฟาร์มจนเวล130 ผมก็สามารถรับ quest กำจัดบอสบนเกาะนี้ได้ รับ quest แล้วก็ไปลุยกันเลยครับ บอสหนวดขาวนี้มีโอกาส drop ผ้าคลุมของเขาด้วยนะครับ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีโอกาส drop กี่เปอร์เซ็นต์ มันบวก stat หลายอย่าง ซึ่งแน่นอนผมก็อยากได้ ซึ่งก็มีคนมาตีช่วยผมครับ นั่นมันดีมากๆเลย สู้ไปสู้มาผมก็ตัวแตกครับ แล้วบอสก็แตกตามผมมาติดๆ แต่เสียดายครับ ผ้าคลุมไม่ drop ให้ผมเลย แล้วผมก็ได้ฆ่าบอสอีก 2-3 ตัว เพื่อหวังที่จะให้มัน drop ผ้าคลุมให้ผม แต่ก็ไม่เห็นแม้แต่เงาเลยครับที่มันจะ drop ให้ผม ผมที่ขี้เกียจต่อยตีกับบอสแล้ว เลยคิดที่จะไปฟาร์มเกาะอื่น เพราะว่าผมเวล150แล้ว เกาะที่เราจะมาฟาร์มก็คือเกาะท้องฟ้าครับผม แต่จุด save มันอยู่ข้างบนครับ ผมเลยต้องใช้เวลาในการขึ้นไปนิดหน่อย ถ้าเรามีผลที่บินได้เราคงจะขึ้นได้ง่ายกว่านี้ครับ ไม่พูดมากดีกว่าขึ้นไปกันเลยครับ ในที่สุดก็ถึงแล้ว ไม่รีรอครับ set spawn point กันก่อนเลย เห็นกล่องก็เก็บกล่องนะครับ แล้วก็เดินมารับ quest ครับ แล้วก็พร้อมที่จะไปฟาร์มกันเลย หลังจากฟาร์มอยู่นานผมก็รู้สึกเบื่อสามดาบของผม ผมเลยคิดที่จะมาซื้อดาบใหม่ ที่จะมาแทนสามดาบของผมครับ แต่ราคาของมันอยู่ที่ 400,000 บาท ผมคิดอยู่สักพักครับ จนตัดสินใจกดซื้อ แม่ ซื้อทีเดียวเงินหมดตูดเลยครับผม แต่แลกมาด้วยกับความเท่แล้วนั้น ผมก็อภัยให้ได้ครับ หาเงินใหม่ได้ ฟาร์มจนเลเวล 190 ครับผม ก็ถึงเวลาที่เปลี่ยนเกาะฟาร์มสักที กดแผนที่ให้แผนที่นำทางไปเลยครับ อยู่ทางนู้นอีก 1,000 เมตร มาถึงแล้วครับผม เกาะคุกนรกอิมเพลดาว มาถึงก็อย่าลืม set spawn point ก่อนเลยนะครับ เหมือนเดิมครับ เสร็จแล้วก็มารับ quest รับ quest เสร็จก็ไปฟาร์มครับผม ฟาร์มสักพักบอสโดฟามิงโก้ก็เกิดครับ ผมเลยมาลองสู้ดูว่าผมจะสู้ไหวหรือเปล่า สู้อยู่สักพักบอสก็ใกล้ตายแล้วครับ ผมหวังที่จะได้ผ้าคลุมของบอสโดฟา แต่ก็ไม่ได้ครับ หลังจากนั้นก็ฆ่าอีก 2-3 ตัวครับผม แต่ก็ไม่ได้อยู่ดี แล้วผมก็ถอดใจผมเลยออกมาฟาร์มข้างนอกครับ แต่เอ๊ะ นั่นผมเจอผลปีศาจ โอ้โชคดีมากๆเลย ผลที่เจอก็คือผลฟีนิกซ์ครับผม ผลฟีนิกซ์ก็โหดพอสมควรนะครับ แต่น่าเสียดายที่ผมกินไม่ได้เพราะว่ามันจะทำให้ผมฟาร์มยากครับผม ผมเลยต้องจำใจทิ้งไป แม่ น่าเสียดายจริงๆ แล้วก็รีเซิร์ฟมาเจออีกแล้วครับ ผลปีศาจ รอบนี้เป็นผลอะไร ได้เป็นผลวิญญาณครับผม โอ้โห เท่เหลือเกิน แต่ก็เสียดายครับ ผมไม่ได้กิน เพราะว่ามันไม่ใช่ผลโลเกียมันจะทำให้ผมฟาร์มยากครับ แคปรูปไว้อวดหน่อย แล้วก็ทิ้งไว้ตรงนั้นครับ เผื่อจะมีคนผ่านมาเห็นแล้วก็จะได้มากินครับ ฟาร์มในคุกนานครับ จนลืมไปครับว่าเกาะนี้ไม่มีคนขายเรือ เราออกจากเกาะนี้ไม่ได้ครับผม ว่ายน้ำไปก็ไม่ได้ แดดไปก็ไม่ถึง หมดหวังจริงๆครับ ผมเลยเรียกตัวช่วยของเรามาครับ คนคนนั้นก็คือ นี่ครับผมน้องฟุกจากช่องวันเกมซีครับ และน้องฟุกเนี่ยแหละครับ จะเป็นคนพาเราไปสังหารกับแชงคูดครับผม ต้องขอบคุณน้องมากจริงครับ ด้วยความที่น้องเขามีผลแสงครับ เลยสามารถบินไปเกาะอื่นได้ ผมก็ให้น้องเขาบินไปซื้อเรือครับ เพื่อที่จะมารับผมออกจากเกาะนี้สักที ผมอยู่มานานมากแล้ว แล้วเราก็มุ่งหน้าไปเกาะลิงเลยครับ เพื่อที่จะไปทำภารกิจสังหารแชงคูดไปกันเลย มาถึงก็สุ่มผลกันก่อนเลยครับผม และแน่นอนผมก็หวังผลแสงเช่นเคยครับ แต่ผลที่ได้ก็คือ ผลบากี้ ผมก็เลยทิ้งให้ผู้เล่นใหม่ครับ เพื่อจะทำให้เขาได้ฟาร์มง่ายขึ้นครับผม แล้วก็ได้เวลาเริ่มทำภารกิจสังหารแชงคูดครับ โดยเราต้องมีอย่างน้อย 200 เลเวลนะครับ และภารกิจแรกก็คือเหยียบปุ่มบนเกาะลิงให้ครบ 5 ปุ่มครับผม ไปดูกันเลยครับ และนี่คือปุ่มสุดท้ายครับผม เรียบร้อยครับเหยียบเสร็จครบทุกปุ่มแล้ว แต่พอขี่เรือมาดีๆก็นึกขึ้นได้ครับว่าลืมเอาคบเพลิงบนเกาะลิงมาโอ้โหประสาทจริงๆเลยแล้วก็ขอโทษคุณผู้ชมนะครับที่ลืมอัดตอนเก็บคบเพลิงมาครับ มาถึงเผาประตูเสร็จเราก็มาหยิบแก้วน้ำครับที่อยู่ตรงนี้ ซึ่งแก้วน้ำจะอยู่ในบ้านหลังนี้นะครับบนเกาะทะเลทรายครับผม มาถึงก็เจอเลย พอได้ถ้วยแล้วก็มาที่เกาะหิมะครับ แล้วก็เอาถ้วยมารับน้ำกลั่นบริสุทธิ์ที่หยดอยู่ตรงนี้ครับผม แล้วก็เอาน้ำที่เราได้นะครับมาให้คนป่วยที่นอนอยู่ในบ้านหลังนี้ครับผม แล้วภารกิจที่2ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วภารกิจที่3ครับเราให้เรามาที่เกาะบาร์กี้แล้วก็คุยกับพ่อหนุ่มสุดรวยคนนี้ครับผมเพื่อที่จะเอากุญแจนะครับแต่ก็มีข้อแลกเปลี่ยนคือเราต้องไปกำจัดบอสครับผมที่เขาบอกมาครับ มาถึงก็ไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับผมก็ใส่ไปเลยครับน้องผมก็ช่วยอย่างเต็มที่ครับผม พอฆ่าบอสเสร็จก็กลับมาหาคนเดิมครับเพื่อที่จะมาเอากุญแจครับผม คุยกับเขาครับแล้วเราก็จะได้กุญแจไปเปิดประตูของแชงคูนั่นเองครับนี่ครับเราได้กุญแจมาแล้ว แล้วก็ถึงเวลาที่เราจะต้องสู้กับแชงคูสครับผมเอากุญแจมาเปิดประตู มีแชงคูสอยู่ด้วย น้องผมเข้ามาไม่ได้นะครับเพราะว่ายังไม่ทำภารกิจนะครับ แล้วผมก็เริ่มสู้มาเลยครับผม ผมตายหลายรอบมากเลยครับแล้วก็สู้อยู่นานพอสมควรนะครับแล้วในที่สุด ผมก็กำจัดได้สักทีครับ เรียบร้อยครับได้ดาบมาแล้ว ผมกับน้องฟุกนี่ตายหลายรอบมากครับผม จนในที่สุดผมก็กำจัดได้สักทีได้ดาบมาด้วยครับ แล้วเราก็ได้ดาบของแชงคูดมาเรียบร้อย นี่นะครับอย่างสวยเลยครับเอฟเฟกต์ ผมก็เลยลองไปฟันลิงดู เอฟเฟกต์แดงๆนี่มันสวยมากเลยครับผม ผมคงต้องเอากลับไปฟาร์มให้มันได้ mastery เยอะๆนะครับแล้วดาบนี้ผมจะใช้ยาวๆแน่นอนเลยครับผม แล้วก็ต้องขอขอบคุณน้องฟุกวันเกมซีมากๆนะครับที่มาช่วยผมในการทำภารกิจสู้กับแชงคูดนะครับก็หวังว่าโอกาสหน้าเราจะได้ร่วมงานกันอีกครับผมขอบคุณน้องมากๆครับ พอเสร็จภารกิจกำจัดแชงคูดผมก็กลับมาฟาร์มที่เกาะโคลอสเซียมครับผม ฟาร์มจนเวล300ครับ ก็ได้เวลาไปฟาร์มเกาะอื่น ก็เลยเปิดแผนที่ให้นำทางไปฟาร์มที่เกาะแมกมาครับ ออกเดินทางกันเลยครับ พอมาถึงเกาะมารินฟอร์ดน้อย ผมก็เลยเดินไปดูคนขายผลนะครับ ว่ามีผลอะไรที่กำลังขายอยู่บ้าง ผมหวังแค่ว่าให้มีผลที่เคลื่อนที่โดยการบินได้ครับ มันจะทำให้การเดินทางผมง่ายขึ้นมากๆเลย แล้วก็มีผลน้ำแข็งครับ ผลนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับ ผลสายโลเกีย ใช้สำหรับการฟาร์มก็ดีเหมือนกันครับผม ตอนนั้นผมคิดว่าจะซื้อผลน้ำแข็งแล้วครับ แต่พอเลื่อนไปเท่านั้นแหละ ผลแสงขายครับผม โอ้โห สุดยอดมาก ในที่สุดผลที่ผมตามหานะครับ ผลแสงได้สักทีครับผม ทีนี้จะไปเกาะไหนผมก็ไม่ต้องใช้เรือแล้วครับ ใช้ผลแสงบินไปเลยช่างสะดวกสบายจริง ไม่รอช้าครับ ซื้อมาเลยครับผม นี่ เงินเราก็หมดตูดอีกแล้วครับ ไม่เป็นไรครับฟาร์มใหม่ได้ แต่ได้ผลแสงมานี่คือคุ้มที่สุดแล้วครับ แล้วก็มาถึงเกาะที่เราจะต้องฟาร์มนะครับ ซึ่งนั่นก็คือเกาะแมกมานั่นเองครับ เลเวล 300 ขึ้นไปครับผม set spawn point แล้วก็ไปฟาร์มกันเลยครับ ฟาร์มจนเวล 375 ครับ ก็ถึงเวลาที่เราต้องเปลี่ยนเกาะฟาร์มเช่นเคย ซึ่งการเดินทางตอนนี้มันสะดวกสบายมากเลยครับ เพราะว่าเรามีผลแสง บินไปเลยครับผมแม่สุดยอดจริงๆ มาถึงแล้วนะครับ เกาะที่เราจะต้องฟาร์มเกาะใต้น้ำนี้ มาถึงก็ไป set spawn point ตรงนู้นเลยครับ แล้วก็ลงไปรับ quest เพื่อที่จะฟาร์มเลยครับผมสำหรับภารกิจ EP 2 ของเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับผม ถ้าชอบฝากกดไลค์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ไว้เรามาเจอกันใหม่ EP 3 ครับผมสำหรับวันนี้ bye ครับ